สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ภารกิจของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย การบริหารจัดหางานในประเทศ การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ การแนะแนวอาชีพและการส่งเสริมการประกอบอาชีพ การคุ้มครองคนหางาน การจัดระบบการหางานของคนต่างด้าว ประกันตนกรณีว่างงาน การจัดหางานทำในประเทศ ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ แบบวัดบุคลิกภาพ มีการให้บริการรวบเวลาราชการ หรือตามเวลาที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในแต่ละพื้นที่ เช่น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการ เพิ่มเวลาพักเที่ยง ประกันตนกรณีว่างงาน รับขึ้นทะเบียนหางาน เพื่อให้บริการจัดหางาน รับรายงานตัวของผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จัดหาตำแหน่งงานให้ผู้ประกันตนกรณีว่างงานที่ผ่านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน บริการจัดหางานและผู้ประกันตนกรณีว่างงานที่พ้นสิทธิการรับเงินทดแทนในระหว่างว่างงาน
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักกันในเรื่องของอาชีพ อาชีพจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คืออาชีพในระบบแล้วก็อาชีพนอกระบบ แล้วสองแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อาชีพในระบบก็คือ อาชีพที่อยู่ในภายใต้องค์กรที่มีระบบโครงการบริหาร อย่างชัดเจน นั่นก็คือ มีสัญญาจ้าง มีระยะเวลาในการทำงานที่ชัดเจน มีสวัสดิการและประกันสังคมที่แน่นอนมีการกำหนดตำแหน่งงานและขอบเขตของหน้าที่ที่รับผิดชอบของงาน เช่น งานราชการ งานในหน่วยงานของรัฐ หรือสถานประกอบการต่างๆ ที่มีเวลาในการเข้างานที่ชัดเจน เรามาดูกันในส่วนของเอกสารที่ใช้ในการสมัครงานนะคะ ก็จะมี หนึ่ง รายละเอียดเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว เกี่ยวกับประวัติการศึกษา ประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมา หรือที่เรียกว่า เรซูเม่ นะคะ สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สี่ วุฒิการศึกษา ห้า ใบรับรองการผ่านงาน หรือใบรับรองการฝึกงาน ถ้ามีนะคะ แนบเอาไปด้วย หก หลักฐานแสดงการพ้นภาระทางทหาร โดยเฉพาะผู้ชาย หรือที่เราเรียกว่า สดแปด และ เจ็ด รูปถ่ายขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้ว อย่างน้อยหนึ่งรูปนะคะ ซึ่งเอกสารทุกฉบับ เราต้องเซ็นรับรองสำเนาด้วย การเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน หนึ่ง ต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ สอง แต่งกายสุภาพ สะอาด เรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ สาม ตรงต่อเวลาที่นัดหมาย สี่ เตรียมข้อมูลให้พร้อม การแต่งกายการไปสมัครงานของผู้ชาย ผู้ชายควรใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว สีสุภาพ ควรจะเป็นสีขาวหรือสีอ่อน เข็มขัดควรจะเป็นเข็มขัดสีน้ำตาลหรือสีดำ กางเกงควรจะเป็นกางเกงสแล็กนะคะ สีดำ ไม่ควรใส่กางเกงยีนที่ขาดไป ในส่วนของรองเท้า ควรเป็นรองเท้าสีดำที่ดูสุภาพ เรียบร้อย ไม่ควรใส่รองเท้ากีฬาผ้าใบไป ทรงผมและหน้าตา ควรทำทรงผมให้สุภาพเรียบร้อย โกนหนวดเคราด้วย เรามาดูการแต่งกายของผู้หญิงกันนะคะ เห็นไหมคะ ดูจากในรูปเป็นไงคะ สุภาพเรียบร้อย ดูน่ารับเข้ามาทำงานเนาะ ผู้หญิงนะคะ เสื้อก็ก็จะเหมือนผู้ชายเลย ใส่เสื้อเชิ้ต สีสุภาพ ใครมีเสื้อคลุม สูทนะคะ ควรใส่ไปด้วยนะคะ และควรใส่กระโปรงหรือกางเกง กางเกงเราจะไม่ใส่กางเกงยีนในการไปสมัครงานนะคะ เราจะใส่กางเกงสแล็กสีดำ ส่วนกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงทรง เอ สีดำเช่นเดียวกัน และรองเท้าไม่ควรใส่รองเท้าเปิดส้น เปิดหน้านะคะ ควรจะใส่เป็นรองเท้าคัชชูนะคะ ในการสมัครงานไม่แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบไปนะคะ เพราะเราไปสมัครงานเนาะ เราไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ควรจะใส่ผ้าใบไปสำหรับผู้หญิงนะคะ หากผมยาว เราควรรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ อย่าปล่อยผมให้กระเซาะกระเซิงไปนะคะ ส่วนผู้หญิงผมสั้น ก็ตามรูปเลยเนาะ หวีผมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หน้าตา การแต่งหน้าของผู้หญิงเนี่ย อย่าแต่งหน้าจัดให้เข้มเกินไปนะคะ เพราะเราไปสมัครงานเนาะ ไม่ได้ไปเล่นงิ้ว เพราะฉะนั้นอย่าแต่งหน้าจัดนะคะ แต่งหน้าให้ดูสุภาพเรียบร้อยก็พอนะคะการประกอบอาชีพอิสระหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คือการประกอบธุรกิจของตนเอง หรือการลงทุนร่วมกับผู้อื่น ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะก่อตั้งขึ้นมาเอง หรือรับมรดกตกทอดจากญาติพี่น้อง ซึ่งแต่ละคนจะมีอิสระในการกำหนดรูปแบบสำหรับตนเองที่ไม่มีเงินเดือนนะคะ ไม่มีรายได้ที่แน่นอนชัดเจน กำไรจะเป็นผลตอบแทนของการลงทุนนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งกระตุ้นให้เราเกิดความพยายามในการทำงานอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นว่าปัจจัยในการประกอบอาชีพนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ทุนนะคะเนาะ สอง ความรู้ สาม การจัดการ และ สี่ คือการตลาด ข้อดีของการประกอบอาชีพอิสระก็คือ หนึ่ง เป็นนายตัวเอง สอง กำหนดแนวทางในการทำงานเองได้ สาม มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆอย่างเต็มที่ และ สี่ รายได้ไม่จำกัด ยิ่งทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย คุณสมบัติของการประกอบอาชีพอิสระก็คือ หนึ่ง เราต้องกล้าเสี่ยง กล้าเสี่ยงในที่นี้ก็คือ อย่างสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เราจะเห็นว่าเป็นไงคะ พิษของโควิด สิบเก้า ทำให้บางคนตกงาน คนที่เคยทำงานประจำ ถูกเลิกจ้างบ้างก็มี เราจะกล้าเสี่ยงที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวไหม ใช่ไหมคะเนาะ ข้อสอง ความคิดสร้างสรรค์ ปัจจุบันนี้เราจะขายกันในรูปแบบของเดิมๆไม่ได้แล้ว การขายของบางอย่างเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียที่แปลกใหม่จากร้านอื่นนะคะ สาม มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สี่ มีความอดทน บางทีเราเจอสถานการณ์ อย่างเช่นฝนตกเนาะ ช่วงนี้ฝนตก เศรษฐกิจขายของไม่ได้ละ เราบางวันออก ออกจากบ้านไปขายของไม่ได้เงินสักบาทก็มี ห้า มีวินัยในตัวเอง หก มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ เจ็ด มีความรอบรู้ และ แปด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความซื่อสัตย์ บางทีเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเงี้ย เจอลูกค้าอัธยาศัยไม่ดี เข้ามาในร้าน แล้ว แล้วเราจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีตอบกับเขาไหม ก็ไม่ได้ ต่อไปเรามาดูความคิดสร้างสรรค์และไอเดียที่แปลกใหม่ของคนเชียงรายกัน ธุรกิจเล็กๆ ที่ปัจจุบันนี้มี สาม สาขานะคะ ลองมาชมกันค่ะ
กล้วยทอดของเรานะครับจะขายเพียงถุงละ ยี่สิบ บาทครับ ความพิเศษของเราก็คือจะใช้มะพร้าวสดครับ ในการมาเป็นเครื่องปรุงของแป้งที่ใช้หมักกับกล้วยครับ จะทำให้มีกลิ่นหอมของกะทิแล้วก็หอมมะพร้าวครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือเราพยายามจะให้กล้วยแล้วก็มันของเราเนี่ยกรอบอยู่ตลอดเนาะถ้าเกินเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ยถ้ามันไม่กรอบแล้วเราก็จะทิ้งทันทีครับจะไม่เอาของที่ไม่กรอบไปขายให้กับลูกค้าครับ ใช้กระทะทองเหลืองในการทอดเพื่อให้ อุณหภูมิคงที่นะครับ เพื่อให้ได้ความกรอบที่ดี แล้วก็ควบคุมคุณภาพของสินค้าได้ครับ กล้วยที่เรานำมาทอดนี่เราคัดมาแต่เฉพาะที่แบบว่ากำลังพอดีครับ คือไม่สุกไปหรือว่าไม่ไม่ดิบไปครับ จะอยู่ระหว่างกึ่งสุกกึ่งดิบครับ แบบนี้ทอดออกมาแล้วจะมีความกรอบแล้วก็มีความหวานนิดหน่อยครับ ร้านอยู่ตรง แยกแมคโครครับผม ตรงแยกบิ๊กซีสองครับ หัวมุมฝั่งแมคโครครับ ร้านสีเหลืองขาวครับ ถ้าผ่านมาก็คือสามารถจอดหน้าร้านได้ครับ เราก็มีบริการส่งถึงรถเลยนะครับ ขอแค่เปิดกระจกกวักมือเรียกก็ไปส่งได้ถึงรถเลยครับ จะมีเด็กเดินขายอยู่ที่แยกเลยครับ ก็ถ้าคิดถึงกล้วยทอดมันทอดนะครับ กรอบหอมอร่อยก็อยากให้นึกถึงเรานะครับ กล้วยทอดอารมณ์ดีครับผม
เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าตามสี่แยกไฟแดงจะมีแต่การขายพวงมาลัย แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้ว จะมีทั้งการขายนม ไม่ว่าจะเป็นของ ดัชมิล บิทเกน นะคะ ทั้งตามสี่แยกเนาะ หรือแม้กระทั่งขนมโดนัทเองก็ตาม ไม่ได้มีขายเฉพาะแค่หน้าร้านอย่างเดียวแล้ว มีการขายตามสี่แยกด้วยนะคะ
นี่เลยมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ผู้ใช้รถใช้ถนนขับรถไปมาเนี่ยติดสัญญาณไฟแดงอยู่ที่บริเวณสี่แยกบายพาสบ้านจันทร์อยู่ที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ น้องๆเขาก็จะเดินมาแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีเด็กนักเรียนแต่งเครื่องแบบระดับมต้นมปลายอะไรแบบเนี้ยมาเดินเร่ขายนมเปรี้ยวถุงละหนึ่งร้อยบาท
อืม
เอามาให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่จอดติดไฟแดงอยู่อย่างแบบเขาบอกว่ามาด้วยแบบความตั้งอกตั้งใจมากเลยนะแล้วก็จะมีกิริยาที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ท่าทางอ่อนน้อมยกมือไหว้กล่าวขอบคุณมารยาทดีงามมากอ่ะ
อืม อา อืม ต้องไปถามน้องคนหนึ่งดีกว่าเจ้ที่เอานมมาขายแถวนี้นะ
ปะ จ้ะ
ชื่อน้องวรัญญาพิมพ์ขาวนั่นเอง นักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะว่า เหตุผลที่มาเดินขายนมเปรี้ยวที่สี่แยกไฟแดงแบบนี้ เพราะต้องการหารายได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็หาเงินเนี่ยไปเป็นทุนการศึกษาต่อของเขา แล้วก็ไม่รู้สึกอายด้วยนะคะ ที่เป็นแม่ค้า เนื่องจากว่าเป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ
ก็ทำมาได้สองสัปดาห์คุณผู้ชมคะใช้เวลาหลังเลิกเรียนสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงรายได้อย่างน้อยต่อวันนี่ก็วันละสามร้อยบาทนะ
อืม
ขณะที่น้องๆบางคนตอนนี้เริ่มมีเงินเก็บออมแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปรบกวนไม่ต้องไปรบกวนเงินคุณพ่อคุณแม่แล้วแม้แต่วันเดียวเลยด้วยเอาหลายคนสงสัยว่าทำไมน้องๆต้องมาขายนมเปรี้ยวอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ไปถามคนคนนี้เลยเจ้ ได้รับคำตอบมาด้วยจากคุณณรงค์ศักดิ์นมิตรนะคะ
ป่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้จัดการเขตภาคอีสานตอนบนบริษัทนมเปรี้ยวชื่อดังยี่ห้อหนึ่ง
อ่า
เล่าให้เราฟังนะว่าโอ้โครงการนี้เนี่ยต้องการสานฝันให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ตอนนี้มีน้องๆร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คนนะคะ ก็คือแบ่งกันไปอยู่ตามสี่แยกไฟแดงถนนเลี่ยงเมืองอุดรธานี รวมทั้งสิ้น หก จุดด้วยกันค่ะเจ้
ส่วนรายได้ของน้องๆทางบริษัทเขาจะคิดร้อยละยี่สิบบาทค่ะ
อืม
ซึ่งว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเขาขายได้หนึ่งถุงน้องเขาก็จะมีรายได้ยี่สิบบาทไง
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นน้องก็จะเป็นผู้ร่วมกิจการกับทางบริษัทซึ่งเขาบอกว่าบางคนเนี่ยพูดเก่งนะอุ้ยบางคนแววที่แบบอุ้ยน้ำไหลไฟดับ
อืม อุ๊ย จริงเหรอ
ขายเก่งมากรายได้เนี่ย
เออเออ
หนึ่งพัน บาทภายในเวลาสามชั่วโมง
อุ๊ย อุ๊ย ขนลุก จริงโอ้
จริงคือคนเคิร์มเลยอ่ะซื้อไปไม่ได้ไม่ได้ซื้อถุงเดียวอ่ะพูดไปพูดมาซื้อไปหมดเลยสามถุงอย่างเงี้ย
โอ้
จริง
พันบาท สามชั่วโมงนี่เก่งมากเลยนะเจ๊นะ
เด็กไงเด็กเด็กเขาจะมีความน่ารักของเขาใช่ไหม
โอ้ ใช
โอ้เลิศเห็นไหมคะอันนี้พี่พี่ชื่นชมยินดีด้วยจริงๆนะ
่ ใช่ค่ะเป็นโครงการดีๆนะ
เนาะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะถือว่าขายดิบขายดีเหมือนกัน เป็นขนมทานเล่นเป็นของว่างทานตอนเช้าก็ได้และที่สำคัญเลยนะคะ อร่อยโดนัทนมสด ไปกินกัน
อืม
นี่ออกจากเตาร้อนๆเลยนะคะสีเหลืองนวลหน้าตาน่ารับประทานจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เป็นร้านพอแอนเพลินโดนัทนมสดนะคะ อยู่ที่ถนนสายพหลโยธินสี่แยกไฟแดงแม่ตำอำเภอเมืองพะเยา นางปณิตาเสรินเจ้าของร้านเนี่ยค่ะบอกว่าดูแลเรื่องของการผลิตด้วยตัวเองจนไปถึงกระบวนการเอาใส่ถุงส่งให้พนักงานขายไปขายตามสี่แยกไฟแดงแบบนี้
ครับ
ทำไปขายไปขูดมะพร้าวไปแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทำกันทั้งวันเลยค่ะและทางร้านเนี่ยเขาขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วยจะสะดวกซื้อบนรถระหว่างที่ติดไฟแดงกลางสี่แยกอาโบกเรียกก็ได้หรือจะไปซื้อหน้าร้านก็ได้หรือจะโทรสั่งออเดอร์เอาไว้ให้ร้านจัดส่งก็ได้นะคะคุณ
แต่ถ้าเป็นทรงนี่คือลูกค้าเปิ้นจะมาที่แบบว่าเขาจะย่าตามที่เปิ้นสั่งคือว่าคือใส่กล่องคือใส่ถุงนี่นะเจ้า ถ้าเปิ้นเอาไปจัดเบรกจัดอย่างนี้นะเจ้า
แล้วรายได้ของเรานี่เป็นจะไดของเจ้า
รายได้ของเฮานี่ก็ถือว่าพออยู่ได้นะเจ้าโดนัทของเฮานี่จะทำวันต่อวันนะเจ้า ทำทำแล้วก็ขายทำแล้วก็ขายทั้งหมดในวันนั้นไปเลยเจ้า สักประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเขาก็จะบอกขึ้นขนมแล้วเจ้า เขาจะกล้าว่าขายให้มันหมดในวันวันเดียวเพราะว่าขนมของเฮานี่มันจะเป็นขนมสด คือถ้าเป็นวันวันพรุ่งนี้มันจะบ่บ่บ่ลำแล้วเจ้า
อืม
โอ้โฮ นี่ไง ทำใหม่ ๆ สด ๆ สะอาดด้วย
ค่ะ
โดนัทนมสดหอมหอม
ครับ
เออหอมหวานแบบนี้เพราะว่าทำสดใหม่ทุกวันคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นขนมที่ได้คุณภาพด้วยราคาไม่แพง
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบบาทซื้อง่ายขายคล่องใครติดไฟแดงอยู่หิวหิวเออเรียกโบกโบกก็ซื้อ
เรียกได้เลย
ครับ
กินกันได้เลยหรือว่าใครจะออเดอร์ก็ได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งของกินที่เอามายั่วน้ำลายตอน
อืม
โอ้โฮ
เช้า
คุณทานกับชาร้อน ๆ อย่างงี้นะ เป็นอาหารว่างได้ด้วย บางคนก็ทานเป็นอาหาร
ใช่
อาหารเช้าเลยนะ
ครับ
อิ่มสบายท้องเลยทีเดียวแหละคุณขารถติดอย่างงี้บางทีคนขับรถอยู่ก็หิวไง
โอ้โฮ
ใช่
ก็กินสักชิ้น
พี่
สอง ชิ้น
ๆ ๆอืม สักสองถุง
บางคนสะ เออ ๆ เดี๋ยว
<chuckles>
ถ้า สอง ถุงนี่ผมไม่เรียกว่ากิน
อ้าวเหรอ
เลยนะ กินแทนข้าวแล้วมั้งไม่ได้เป็นของว่างแล้วล่ะเออ
<chuckles> กินเอาอิ่มเลย
กินเอาอิ่มแล้วล่ะงั้นน่ะ
อาชีพที่กำลังมาแรงที่สามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ได้ เราก็จะเห็นว่าจะเป็นอาชีพของคนส่งอาหาร ซึ่งเมื่อก่อนเจอมาตรการล็อกดาวน์ทำให้ร้านอาหารต้องปิดตัวลง และไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ ก็จะมีบริการในส่วนของการส่งอาหารตามบ้านต่างๆ ซึ่งอาชีพพนักงานส่งอาหารนี้ ค่าตอบแทนจะได้เป็นออเดอร์ วันไหนเราขยันมาก เรารับออเดอร์มาก ค่าตอบแทนที่เราได้ก็จะได้มากต่อวัน วันไหนเรารู้สึกขี้เกียจ เรารับออเดอร์น้อยนะคะ ค่าตอบแทนที่เราได้ก็จะได้น้อยตามไป
วันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณพันถึงพันห้าครับ ก็มีเมื่อวันก่อนได้สองพันสี่ครับ
ก็วันหนึ่งครับถ้าวิ่งอย่างน้อยก็ได้ตกวันหนึ่งแปดเก้าร้อยครับเมื่อวานวิ่งได้เมื่อวานวิ่งได้เกือบพันห้าครับ
มันแล้วแต่คนครับอยู่อยู่ที่ความขยันอยู่ที่เราแบบรู้แหล่งรู้ร้านตรงไหนแบบมันทำเร็วทำอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรเวชบวบมีครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ เมื่อก่อนผมเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยครับ ค่าแรงขั้นต่ำก็ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
ชื่อพิชากรชยาเดชาครับ ยี่สิบสาม ครับ ตอนนี้เรียนเรียนอยู่ครับ ก็มันเป็นรายได้เสริมอะครับ จะได้มีเงินใช้ด้วยครับ
ผมคงฤทธิ์ชายคง อายุสาม สามสิบครับ แต่ก่อนผมเป็นทำรปภธนาคารกดดันนะครับ เราก็เลยแบบออกมาลองดูครับ
ชื่อธนวัฒน์ศรีอาจอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ ก็อย่างบริษัทผมเขาก็ลดวันทำงานลงแล้ว จากได้เต็มเดือนก็เหลือแค่ทำงาน ยี่สิบ วัน เงินเดือนก็หายไปครึ่งหนึ่ง ก็ต้องออกมาวิ่งเสริมเข้าไป
อันนี้แล้วแต่เป็นบุคคลครับว่าใครขยันวิ่งหรือวิ่งระยะเวลาได้สักแค่ไหนครับ เพราะว่าอย่างส่วนตัวผมอะผมวิ่งแค่เจ็ดโมงเช้าถึงแค่สองทุ่มกลับเข้าบ้านก็เหลือขั้นต่ำอยู่ประมาณแปดเก้าร้อยหักค่าน้ำมันค่ากินแล้วครับ ก็วันหนึ่งครับถ้าวิ่งอย่างน้อยก็ได้ตกวันหนึ่งแปดเก้าร้อยครับ เมื่อวานวิ่งได้เกือบพันห้าครับ
อย่างช่วงก่อนหน้านี้มันช่วงต้นต้นปีมันเงียบเราก็ต้องใช้เวลามากกว่าเดิมหน่อยอะไรเงี้ยครับ มันจะไม่ได้เหมือนที่เราตั้งใจไว้ทุกวันหรอกครับ ก็แปดร้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคือใช้เวลาตั้งแต่เก้าโมงยันสองสามทุ่มเลยนะครับ ก็มีทั้งวันที่ดีแล้วก็ไม่ดีอะครับ มันก็สลับกันไป ก็เพิ่มจากเดิมก็สี่ห้าร้อยนะครับ วันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณพันถึงพันห้าครับ ก็มีเมื่อวันก่อนได้สองพันสี่ครับ
ก็อาทิตย์ละสองพันกว่าบาท เพิ่มขึ้นก็ประมาณพันหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ละสามพันครับ รวมๆก็น่าจะประมาณหก หกชั่วโมงได้ครับ
งานเยอะขึ้นก็จริงครับแต่ แต่ด้วยที่ร้านบางทีแบบเจอร้านนานแล้วก็ค่ารอบที่ไม่ได้สูงมากครับก็ขั้นต่ำก็เที่ยวละสี่สิบครับบางบางทีเจอร้านสองชั่วโมงสี่สิบบาทอย่างเงี้ยครับเบ็ดเสร็จก็ไม่รู้ว่าน้อยน้อยนะที่จะถึงพันนะครับตอนนี้ผมว่าเข้าใจว่าลูกค้าสั่งเยอะก็จริงแต่มันรอนานมันมันจะเสียตรงนี้ครับ ก็ก็กลัวครับเพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนประจำเหมือนคนอื่นเขาแล้วไงครับถ้าเราไม่ไม่มาเราก็ไหนจะค่าห้องค่ากินอีกครับ
ทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมดแหละครับ ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวครับ แต่ว่าเวลาไปส่งลูกค้า เราก็จะใส่ถุงมือบ้าง ใช้เจลที่เราพกมาล้างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เวลาส่งของเสร็จ รักษาระยะห่างก็เอ่อประมาณ สอง เมตรครับ หรือว่าวางของให้ลูกค้า ตามที่ลูกค้ากำหนดมาว่าเออวางของตรงไหน
ก็ถ้าหยุดวิ่งก็ไม่มีเงินใช้อะครับ ก็เลยต้องออกมาวิ่งก็พยายามป้องกันตัวเองให้มากที่สุดอะครับ ร้านไหนที่แบบเราเข้าไปแล้วมีคนแออัดเราก็พยายามยืนห่างๆกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆอะครับช่วงนี้แทบทุกร้านนะครับเขาจะให้ยืนห่างกันประมาณเมตรถึงสองเมตรอยู่แล้วครับ เขาจะกั้นไว้ให้เลย แล้วก็พอสั่งอาหารเสร็จจ่ายเงินเราก็ต้องรีบล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ที่ร้านเขาจะมีให้อยู่แล้วอะครับ ก็ต้องล้างบ่อยๆ
ก็กังวลครับ แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องวิ่ง <laughs> ก็ต้องป้องกันไปด้วย ก็พกเจลล้างมือปิดแมสก็ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลอะครับ ก็ออกมาวิ่งก็บางทีก็รออาหารนาน เจอแดดร้อนอาจจะท้อบ้างแต่ก็คุ้มอยู่อะ
ค่ะ ซึ่งอาชีพในข้างต้นนี้นะคะ จะเป็นอาชีพอิสระที่เรายกตัวอย่างมาแบบคร่าวๆนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอาชีพอิสระอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปใน Google ได้นะคะ แล้ว search คำว่าอาชีพอิสระที่น่าสนใจนะคะ search เข้าไปเลย แล้วเราจะเจอผลลัพธ์มากมายเลยนะคะ หลากหลายอาชีพเลยค่ะ การบริการหางานผ่านระบบออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ๆต้องเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็ search คำว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็เข้าไปในลิงก์เว็บไซต์นั้นเลยนะคะ จะเห็นว่าด้านหน้านะคะ ในเว็บไซต์จะมีข่าวประกาศรับสมัครนะคะ ข้างในก็จะมีข้อมูล การประกาศรับสมัครตำแหน่งงานว่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งตำแหน่งงานว่างพาร์ทไทม์นะคะ กลุ่มคนพิการหรือแม้กระทั่งตำแหน่งงานว่างทั่วไปนะคะ เราจะอัปเดตในทุกๆเดือนเลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หากพี่ๆคนไหนเล่น Facebook นะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายนะคะ ในเพจ Facebook เราก็มีนะคะ อัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตำแหน่งงานว่างทุกๆเดือนเลยนะคะ และหากใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถส่งข้อความหรือ inbox มาถามได้เลยค่ะ และหากพี่ๆคนไหนนะคะยังค้นหาตัวเองไม่เจอ หลังจากนี้ไปนะคะเรามีอาชีพอิสระปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูได้ ในเว็บไซต์สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ตามขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ จะมีคลิปวิดีโออาชีพอิสระเยอะแยะมากมายให้พี่ๆได้เลือกดูเลยค่ะ สุดท้ายนี้หากพี่ๆคนไหนต้องการหางานทำ แวะมาหาเราที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง สี่ ต่อ สี่ หนึ่ง เก้า ฝ่ายแนะแนวอาชีพยินดีให้บริการค่ะ